สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้น แต่ก็มีลงแบบสั้นไปแล้วเพื่อให้ชม แต่ในคลิปนี้ก็จะอธิบายให้ฟังว่าทำอะไร อันนี้เป็นการขูดกัวซาในช่วงของอาตามร่องซี่โครงหรือว่าชายโครงของเรานั่นเอง อันนี้ก็ขูดของในส่วนของวันเอง คือบางทีถ้าเราปวดขัดขัดเคืองๆ บางทีเราก็อย่ามองข้ามในส่วนของอ่าซี่โครงแต่ละซี่ ผังผืดแบบเป็นแผ่นเขาจะเกาะอยู่ ซึ่งถ้าเราใช้มือกดมือรีดก็จะได้ในส่วนหนึ่ง แต่ก็อาจจะหาไม่เจอก็จะยังขัดขัดเคืองๆ แล้วทีนี้ถ้าเรามีไม้กัวซาไม่ว่าจะเป็นแบบกลมหรือแบนเราก็ใช้ได้นั่นเองก็ค่อยๆขูด ถ้าเราขูดเองก็จะได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้ามีเพื่อนหรือว่าบัดดี้ก็เปลี่ยนกันทำได้ เพราะว่าในส่วนนี้มันค่อนข้างที่จะทุกคนก็จะมองข้ามว่าอ่าไม่เป็นไรหรอก มันน่าจะเป็นชายโครงที่ไม่ได้มีอะไร แต่จริงๆแล้วผังผืดในร่างกายของเรานี่ก็คือทั่วเลย ทั่วถึงอย่างมาก เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย แต่ว่าถ้าเขาแน่นเขาหนาหรือว่าเป็นแผ่นจนเกินไป มันจะทำให้เลือดลมไหลเวียนในร่างกายอ่ะไม่ดีเท่าที่ควร เราก็จะใช้การกัวซารีดกดนวดในแต่ละส่วนของร่างกายได้เฉพาะส่วนนั้นๆ อันนี้มันก็เจ็บชายโครงแต่ว่าหาอาการไม่เจอ แล้วทีเนี้ยก็เลยมาใช้ไม้กัวซารีดก็เจอ เจอก็คือเป็นแผ่น เป็นแผ่นแน่นๆหนาๆเลยแหละ ก็จะทำการขูดเรื่อยๆ ไล่ๆ ไล่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะขูดอยู่ที่ สามวันเว้น สี่วันเว้น เพื่อจะให้คลายได้ดีนั่นเอง จะไม่ซ้ำหรือว่าถี่จนเกินไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคหรือว่าการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งมาแชร์มาแบ่งปัน อาจจะเป็นแบบจุดเล็กๆแบบไม่น่าจะไม่น่าจะมีนะ แต่จริงๆแล้วหมอนวดอย่างเราควรจะดูแลตัวเองแล้วก็สังเกตอาการของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ศอก ใช้แขน ใช้มือทุกส่วนของร่างกาย ก็จะมีความเสื่อมตามอายุไขของร่างกายนั่นเอง ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพ จากที่เราดูแลสุขภาพคนอื่นแล้ว เราเองก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเราเพิ่มมากขึ้น สองสาม เท่าเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย วันหยุดก็หาเวลาออกไปนวด หรือว่าจะไปอบซาวน่าอบสมุนไพรช่วยได้หมดเลย ขอแค่ให้เราขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้ยึด อย่าให้แน่น หรือว่าอย่าให้เป็นก้อนในส่วนที่ข้อบ่าไหล่